ถ้าคุณได้ยินเสียงเรียกชื่อ ทั้งที่อยู่คนเดียวในป่า อย่าหันกลับไป เพราะคนที่เรียกคุณ อาจไม่ใช่มนุษย์ นี่คือเรื่องจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่าจบ เรื่องของป่าอาถรรพ์ คืนหนึ่ง ผมกับเพื่อนอีกสองคน ตัดสินใจเข้าไปในป่าที่ชาวบ้านเรียกว่า ป่าหลังเขา ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อในแผนที่ และไม่มีใครแนะนำให้เข้าไป แต่คำเตือนเดียวที่เราได้ยินคือ เข้าไปได้ แต่อย่าเรียกชื่อมัน ตอนนั้นเราหัวเราะ คิดว่ามันก็แค่เรื่องเล่าขู่เด็ก เราจอดรถไว้ตรงชายป่า สัญญาณโทรศัพท์หายไปตั้งแต่ก้าวแรกที่เท้าเหยียบดิน ต้นไม้สูง แน่น และเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ยิ่งเดินเข้าไปในป่าลึก อากาศยิ่งเย็น ทั้งที่ยังเป็นช่วงเย็น เข็มทิศในมือผม เริ่มหมุน ช้าๆ เหมือนมันหาทิศไม่เจอ ผมคิดว่าเข็มทิศพัง แต่ของเพื่อนก็เป็นเหมือนกัน เราเดินตามเส้นทางเดิม แต่ไม่ว่าเดินยังไง ก็กลับมาเจอต้นไม้ต้นเดิม ที่มีรอยขีดเป็นรูปกากบาท ตอนนั้นเอง แสงสุดท้ายของวันหายไป ป่าทั้งผืน มืดลงในพริบตา ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง เหลือแต่ความเงียบที่กดทับหัวใจ แล้วผมก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงที่เรียกชื่อผมเบาๆ จากในความมืด ณัฐวุฒิ ผมหันไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพื่อนบอกว่าเขาไม่ได้เรียก เรามองหน้ากัน และเลือกที่จะไม่พูดอะไร แต่เสียงนั้นไม่ได้หายไป มันเรียกชื่อพวกเราทีละคน จากคนละทิศ ไกลขึ้น ชัดขึ้น เหมือนมันรู้จักเรา ตอนนั้นเอง ผมเพิ่งนึกถึงคำเตือนของชาวบ้าน อย่าเรียกชื่อมัน และอย่าตอบรับถ้ามันเรียกชื่อคุณ เรารีบกางเต็นท์อยู่รวมกันโดยไม่พูดอะไรอีก แต่ในความมืด ผมรู้สึกได้ว่า มีบางอย่างยืนฟังเราอยู่ไม่ไกลจากตรงนั้น แล้วคืนแรกในป่ายังไม่จบลงแค่นั้น ผมไม่รู้ว่าคืนนั้นผ่านไปกี่ชั่วโมง ในป่า เวลาไม่เดินเหมือนที่เคยเป็น เสียงเรียกชื่อเงียบลง ราวกับมันรู้ว่าเรากำลังกลัว พอแสงแรกของเช้าส่องลอดผ่านยอดไม้ เรารีบเก็บของโดยไม่พูดถึงสิ่งที่ได้ยิน ไม่มีใครอยากยอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริง เราเดินต่อตามเส้นทางแคบๆ ที่ไม่แน่ใจว่ามันเคยเป็นทางมาก่อนหรือเปล่า จนกระทั่งเราเห็นกระท่อมไม้หลังหนึ่ง เก่า ผุ หลังคาเอียง เหมือนยืนอยู่ตรงนั้นมานานเกินกว่าจะนับเวลาได้ ประตูไม้เปิดแง้ม เหมือนรอให้ใครสักคนเข้าไป ในกระท่อมมีเพียงโต๊ะไม้และสมุดเล่มหนึ่งวางอยู่ตรงกลาง หน้าปกสมุดเปื้อนดิน และมีรอยขีดเขียนด้วยลายมือสั่นๆ หน้าแรกเขียนไว้ว่า ถ้าได้อ่าน แปลว่าคุณเข้ามาลึกเกินไปแล้ว เรากลืนน้ำลายก่อนจะอ่านต่อ มันไม่ใช่บันทึกธรรมดา แต่มันคือกฎของป่า ข้อ 1 ห้ามเรียกชื่อกันหลังพระอาทิตย์ตก ข้อ 2 ถ้าได้ยินเสียงเรียก ห้ามหันกลับ ข้อ 3 อย่าตอบคำถามจากสิ่งที่คุณมองไม่เห็น ข้อ 4 อย่าออกนอกเส้นทาง ไม่ว่าคุณจะเห็นอะไร และข้อสุดท้าย เขียนด้วยหมึกที่เข้มกว่าข้ออื่น ข้อ 5 ห้ามพูดชื่อของป่านี้ออกเสียงโดยเด็ดขาด ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เหมือนป่ากำลังฟังทุกคำที่เราพูด เพื่อนผมคนหนึ่งหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า มันก็แค่เรื่องขู่ คำพูดยังไม่ทันจบ เสียงกิ่งไม้หักดังมาจากหลังกระท่อม ช้าๆ หนักๆ เหมือนมีใครเดินวนอยู่รอบๆ เราเงียบ ไม่มีใครกล้าขยับ ทันใดนั้น มีเสียงกระซิบดังขึ้นใกล้หู เป็นเสียงเดียวกับเมื่อคืน เรียกชื่อเพื่อนผมชัดเจน ชัดจนเขาสะดุ้ง แล้วเขาตอบรับเพียงคำเดียว หลังจากนั้น ป่าทั้งผืนเงียบสนิท เงียบจนผิดปกติ พอเราหันไปมองตรงจุดที่เขายืนอยู่ เพื่อนคนนั้นหายไปแล้ว ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย เหมือนเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้น เหลือเพียงสมุดเล่มเดิมที่เปิดค้างไว้ และบรรทัดใหม่ที่เพิ่งถูกเขียนเพิ่มขึ้นมา กฎมีไว้รอด ไม่ใช่ให้ฝ่าฝืน หลังจากเพื่อนผมหายไป เราไม่พูดอะไรต่อกันอีก ไม่มีใครกล้าพูดชื่อเขา เหมือนแค่เอ่ยถึง ก็อาจทำให้ป่ารู้ว่า เรายังจำได้ เราเดินออกจากกระท่อมโดยไม่หันกลับไปมอง เส้นทางข้างหน้าดูเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่ใช่ ต้นไม้ยืนชิดกันมากขึ้น แสงแดดลอดลงมาได้เพียงเล็กน้อย เหมือนป่าไม่อยากให้เราเห็นทาง ผมดูนาฬิกา เข็มไม่ขยับ ทั้งที่เราเดินมานานพอจะเหนื่อย กลางวันค่อยๆมืดลง เหมือนใครหรี่ไฟ และในความเงียบนั้น ผมได้ยินเสียงฝีเท้า ไม่เร็ว ไม่ช้า เดินตามหลังมาในระยะที่มองไม่เห็น ผมไม่หันกลับ เพราะจำกฎได้ แต่หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหยุดลง แทนที่ด้วยเสียงหายใจใกล้ ใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหู เดินผิดทางแล้ว ผมรู้ทันทีว่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนที่เหลืออยู่ เราเร่งฝีเท้าจนแทบจะวิ่ง แล้วผมก็เห็นใครบางคนยืนอยู่ข้างหน้า เป็นเพื่อน คนที่หายไป เขายืนเฉยๆ ไม่พูด ไม่ขยับ ผมอยากจะเรียกชื่อเขา แต่คำเตือนดังขึ้นในหัว เขาหันไปมอง รอยยิ้มบนหน้ากว้างเกินปกติ ดวงตา ว่างเปล่า เหมือนไม่มีใครอยู่ข้างใน เขาพูดขึ้นด้วยเสียงที่คุ้นเคย กลับไปด้วยกันสิ ทางออกอยู่อีกนิดเดียวเอง เพื่อนที่อยู่ข้างผมกำมือแน่น เขาสั่น ผมรู้ว่าเขากำลังจะเชื่อ ผมส่ายหน้าและก้าวถอยหลัง ในวินาทีนั้น รอยยิ้มของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหายไป มันเงยหน้าขึ้น มองไปที่ยอดไม้ แล้วพูดประโยคหนึ่งเบาๆ ไม่เป็นไร ป่ายังต้องการอีกหนึ่งคน ลมพัดแรง ต้นไม้สั่นไหว เหมือนป่าทั้งผืนกำลังหายใจ ผมเข้าใจแล้ว ป่าแห่งนี้ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนออกไป มันต้องการใครบางคนอยู่แทน และผมรู้ว่า ตอนนี้ ป่ากำลังเลือก เรายืนอยู่ตรงนั้น ไม่มีใครพูดอะไร ป่าเงียบ เงียบจนผมได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ทางเดินข้างหน้าเริ่มเปิดออก แสงสว่างลอดผ่านต้นไม้ เหมือนทางออกอยู่แค่เอื้อม แต่ผมรู้ดีว่าป่าไม่เคยให้ของฟรี เพื่อนที่อยู่ข้างผมกระซิบเบาๆ เราออกไปกันเถอะ เสียงนั้นสั่นและเต็มไปด้วยความหวัง ในขณะเดียวกัน ผมได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นจากรอบตัว ไม่ชัด ไม่ใกล้ แต่มีอยู่ทุกที่ หนึ่งคนต้องอยู่ คำพูดนั้นไม่ได้ดังในหู แต่มันดังอยู่ในหัว ผมนึกถึงสมุด นึกถึงกฎ นึกถึงคนที่หายไป ผมเข้าใจแล้ว ถ้าไม่มีใครอยู่แทน ป่าจะไม่ปล่อยใครออกไปเลย ผมหยุดเดิน เพื่อนหันมามอง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยคำถาม ผมยิ้ม ทั้งที่ไม่รู้ว่ามันออกมาได้ยังไง เดินต่อไป อย่าหันกลับมา ไม่ว่าได้ยินอะไร เขาไม่เข้าใจ แต่แสงสว่างข้างหน้าทำให้เขาเดินต่อ ผมยืนอยู่ตรงเดิม ลมแรงขึ้น ต้นไม้เริ่มไหว เงาดำค่อยๆ เคลื่อนเข้ามา ไม่ใช่รูปร่างชัดเจน แต่ผมรู้ว่ามันอยู่ตรงนั้น มันไม่ได้แตะต้องผม ไม่ได้ทำอะไร แค่ยืนรอ ผมหลับตา แล้วเอ่ยคำหนึ่ง ที่เขียนไว้ในกฎว่าไม่ควรพูด ชื่อของป่า ทันทีที่เสียงนั้นหลุดออกจากปาก ทุกอย่างเงียบลง เมื่อผมลืมตาอีกครั้ง ผมยืนอยู่ที่ชายป่า แดดเช้าส่องลงมา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีเพียงผมคนเดียว ชาวบ้านที่พบผมถามว่าเข้าไปกี่คน ผมอ้าปาก แต่ตอบไม่ออก เพราะในหัวผมนับได้ไม่ครบอีกแล้ว คืนนั้นผมนอนอยู่บ้าน และในความเงียบ ผมได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นหลังบ้าน เสียงเดียวกับในป่า เรียกชื่อผมเบาๆ เหมือนเตือนว่า ผมออกมาได้ แต่ป่ายังไม่ปล่อยผมไป